แม่เกตู ได้ยินเสียง นกฮ้องว่าซั่นค่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าเด้อปิดจมูกให้เล่าจักบาทก่อน
เล่ากัน คุณแม่เว้าเสียงได้ยินฮอดโทรศัพท์อันได้ทำบ่เนาะคุณแม่เนาะ
ยับเข้ามา เสียงบ่ดังปานใด
พี่น้องก็
เสียงนกฮ้อง
คุณแม่ได้ยินสดๆ
ปากออกโลดเอาปากออกโลดหมู่เพิ่นปิดอยู่ดอกเอา
สดๆอยู่
จ้า
ได้ยินเสียงนกฮ้อง
เมื่อใดเหรอคุณแม่
ซุมื้อ
โอ้ได้ยินซุมื้อ มีแต่นกตัวเก่าบ่ค่ะคุณแม่
ที่ตัวนกผัวกับเมียตัวเก่า
นกผัวกับเมีย
นกผัวกับเมียครับ
479
479ติค่ะ
479
ห้องอยู่ซุมื้อที่คุณแม่ครับ
ห้องซุมื้อมื้อเช้านี่ก็ห้อง
เช้ากับห้องเอาพี่น้อง FC มันเป็นเหตุบังเอิญหรือจังไดเพิ่นมาให้โชคคุณแม่ก็บ่จักเนาะครับ คุณแม่เราก็สุขภาพบ่ค่อยดีก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
แต่ว่าอันเฮียนโนนหลังนึงก็บอก เขาก็ถือคู่งวด เฮียนพอยังจริง
เพิ่นถือสุงวดที่คุณแม่
มือใดนกห้องถือโลด
สาธุสาธุพี่น้อง
นี่
ฟังไว้เด้อครับถือสุงวดขันนกห้องว่าซั่นคุณแม่เราว่า
อันนี้จักมันสิถือว่าถือสาธุให้ถือแน่ให้เนาะ
ครับสาธุสาธุ479ที่บอกคุณแม่
479
ตัวเดียวเลยบอกคุณแม่
ตัวเดียว
ตัวที่สองคือว่าตัวที่สองกับห้อง ตัวเมียตัวผัว
ลองมือได้ก็479 479
เมื่อเช้าก็ยังห้องอยู่ติคุณแม่
มือเช้าก็ห้อง
โอ้ย เมื่อเช้าก็ยังห้องอยู่เด้อครับพี่น้อง FC เมื่อเช้าก็ยังเป็น479อยู่ซั่นคุณแม่เราว่า
นกผัวเมียบัดนี้
นกผัวเมีย
นกเอี้ยงบอกคุณแม่
นกอีหยังนกอัน อีหยังล่ะ
นกไอ้อันกระจอกน้อยนกกระจิบ
นกกันกังเขนหรือนกอีหยัง
อาจจะเป็นนกกังเขนก็ได้เนาะ
นกตัวน้อยๆไหม
ครับ เอาปกติก็ ขันห้องย่ำใดขันได้ยินเสียงห้องนี่มันถูกรวดนั่นบ่คุณแม่แต่ก่อนมันบ่
แม่นอยู่
เดี๋ยวนี้ก็บ่แน่เด้อครับพี่น้อง FC อาจสิคือกันหลังวันนี้ก็ได้ครับ เอาก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อบ่อยากรบกวนหลายคุณแม่แล้วก็บ่ค่อยสบายเนาะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
อันนี้ก็ค่ะ ต้มปลา
นี่เด้อตัวเลข ตัวเลข
นี่ค่ะคือตัวเลขของ คุณแม่เกตู่เนาะค่ะ แล้วก็ ได้ยินเสียงนกห้อง นกห้องมันเป็น479ว่าสันคุณแม่ว่า ถ้าห้องย่ำใด เลขมันก็ออกย่ำนั่นว่าสันค่ะ กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถือกบว่ากัน เลขมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะ แม่น้อยผ้ารวยก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเฮาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็คอมเมนต์ขึ้นมา บอกกันแน่เด้อค่ะ
หันมาเบิ่งทางโพ่นปวกเนาะค่ะ
โพนปวกใหญ่ จอมปลวกให้โชค
แม่ไล่เพิ่นเห็น50ว่าสั่นค่ะ
แม่
FC กับซองเบิ่งเด้อค่ะ เห็นเป็นตัวใดค่ะ
คอมเมนต์ขึ้นมาบอกกัน <laughs> แต่ว่าเลขหานี่ชัดมากเลยเนาะค่ะ พูดอะ แม่อยากได้หยังแม่ อยากได้หยัง
ไปฟังแม่ไล่ เรามั่นใจตัวใดค่ะ
กับแม่ตะเคียนอยู่
เขาไปด้วยทันที
วันนี้ไปจุดถูกอีกกัน
ค่ะ มาเลยค่ะ
หน่อยนะจ๊ะนะ
คือไม่ได้กระจ่องไปทาง โพ่นปวกนะคะ
โอ้เอา แม่ยาเพิ่นอยากได้พวงมาลัยนำแม่อ้อยบัดใดอ่ะ
นี่แหละครับ
นั่นยาเราบอกว่าแม่อ้อยบอกด้วย
คนปวกบอกยา
เลขอยู่พ่นปวก150นั่นน่ะเห็นว่านั่นน่ะ
โอ้
เราบอกให้ไปเบิ่ง
จอมปลวกว่าซั่น
150ไปเบิ่ง
ย่างไปเบิ่งด้วย
ใจน้อยพารวยเห็น
มันตรงกันกับเลขทะเบียนขนเครื่องปั่นไฟมา150
อ้าวไปพี่น้องไป
แม่
ที่ไปข้างต้นอะไร
เครื่องปั่นไฟมา
ไปค่ะย่างไปเบิ่งทางโพ่นปวกซื่อ
ไล่สดครับผมไล่สด
เอาย่างน้ำก้นยาไปเนาะค่ะเนาะ
เด้อ หน่อยก็ลูกว่าท่านใด
ย่างไปน้ำยาเบิ่งเด้อค่ะจับตาเบิ่งดีๆนะคะ จังมากับลุงแม่ไล่
ย่าสมอนมาหาแม่ไล่แล้วค่ะ
ร่างทรงแม่ไลไปเนาะค่ะเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น
ทะเบียนรถแก้เครื่องมาแม่นมักนี่เลย ฮะ เออก็ถ่ายเพิ่น ต้องเข้าไปเลยครูเลยเขาไม่ได้ครูเลย ที่โอ้
เอาให้มีโชคมีลาภทุกคนนะยาเด้อ
พี่น้องช่วงนี้ยามาแล้วเด้อยามาแล้ว ครับยามาแล้วเด้อมาเบิ่งเบิ่งครับ
มาจากจังหวัดเลยคุณนะ เสียที่หอด พอจะเอามาอยู่ค่ะช่วงนี้แหละช่วงหลังโชคมา
ว่า
เบิ่งน้ำกันได้ยาสี่จุดใดเนาะ
จุดใดนะครับ
5 0
50เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ยามาผ่านหลังไล่เด้อ
อยู่ซื้อ
50 50ยาเขียนพี่น้องเด้อ
เป็นยาได้เนาะแม่ยาสมอนหรือเป็นยาหยังเนาะ
ยามอนบ่ครับยาอย่างเนาะ
บ่แม่น
ยาสมอนก็บ่แม่น
ยาสมอนบ่ครับ
บ่แม่น
ปูไผ่บอกค่ะ
ยาสมอนก็บ่แม่นยามอนก็บ่แม่น
พญานาคปูพญานาคฮือยาค่ะ ปูฮือยาค่ะ ปูพญานาคฮือยาพญานาคเนาะเนาะ
พญานาคครับ มาเขียนบอกเลยครับ
เป็นผู้หรือเป็นญาติค่ะ เป็นผู้บอกค่ะ
ปูยาครับ ยา
เป็นย่าครับ ย่าศรีปทุมมาบ่เนาะเนาะ
ย่าอยู่ตรงไหนค่ะ บ้านย่าอยู่หม่องใดคะ
โอ้ อยู่นี่
ย่าอยู่นี่ครับ
โอ้ ย่าอยู่นี่ คือว่าย่าหยังน้อค่ะ
คือติดโดนพ่อเสียงร้องโดนแท้เนาะ
ย่าพญานาค
ปทุมมา ย่าศรีปทุมมาครับ
โอ้ สาธุ สาธุค่ะ
ย่าศรีครับ ย่าศรี ย่าศรีเด้อครับ มาครับ
ปทุมมา มาเขียนให้ครับ นี่เลยครับ
เขียนให้
50 นะพี่น้องเด้อ
50 ย่าเพิ่นอยู่โพนปลวกอยู่บ้านนี้เนาะค่ะ บ้านเพิ่น
ครับ ย่าปทุมมานะครับ มาเขียนให้เลยบัดนี้ กับมือเลยครับ โชคให้นำกันนะพี่น้องเด้อ
เขียนให้แล้ว เลข 50 พี่น้อง
50 ตัวเดียวมงคลครับ ย่าบอกว่าตัวอื่นมันอั้นว่าซั่น เพิ่นบอกว่าตัวนี้มันจังบ่อั้นว่าซั่น
ครับ ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ชัดคือกันเหรอครับ ผมเห็นชัดคือกัน
เห็นห้าใหญ่งามงาม
ครับ ครับ งาม
เลขห้างาม
ไปแล้วบ่ ย่าไปแล้วบ่ค่ะ โอ้
น้ำ
น้ำมาให้ไล่นะ
ศรีปทุมมา
ย่าศรีปทุมมานะครับ